สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกับยายเออีกแล้ว <laughs> หลังจากที่กินข้าวเช้าแล้วจ้าพี่น้องกินข้าวเช้าแล้วกะยังเหลือข้าวเที่ยงเลยบัดนี้ นั่งอยู่มุมเก่ามุมเดิมนี่ล่ะพี่น้องเทิงหม่องอันมุมกินข้าวเทิงหม่องอันมุมเฮ็ดเวียก มื้อนี้ยายเอสิเตรียม เฮ็ดกับข้าวเที่ยงจ้า กินข้าวเช้าแล้วบัดนี้ก็บ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยยากนำข้าวเที่ยงอีกคือเก่า ข้าวเที่ยงมื้อนี้ว่าสิเฮ็ดซุปบักแปบนี่จ้ะยายเอกำลังสิเอาบักแปบออกมาอั่น ลอก ลอกอันเอาอันเส้นที่อยู่ข้างๆมันเนี่ยพี่น้องเนี่ย ถ้าหน่วยใดมันแก่แล้วเนาะมันก็สิมีเส้น นี่จ้ะ เฮาก็อันแกะออก ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่แกะเด้พี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นก็สิต้มแบบเนี้ยซุปเลยจ้ะแต่ว่าเวลาเฮาเอาไปซุปมันสิเป็นเส้นกุ้งยุ่งกิ้งยิ่งนะพี่น้อง ยายเอ๋บ่มักแบบนั้นยายเอ๋ก็ อันมักกินแบบสำบายสำบายนะพี่น้องเวลาเฮาลอกมันสิออกเวลาเฮาเอาไปอันต้มต้มสุกแล้วเอาไปซุปมันก็สิเป็นแบบอัน กินง่ายนะจ้ะมันสิบ่มีเส้นมีสายอันของอันขอบของอันนี้เนาะ ส่วนที่มันแก่นะจ๊ะเนี่ยเห็นบ่เฮาลอกออกคันเฮาบ่ลอกออกมันก็สิ กินยากยามเฮาซุปแล้วจ้ะหมู่พี่น้องรู้จักว่าจ้ะนี่บักแปบ สมัยเป็นเด็กน้อยอันยายเอ๋ก็ได้กินดูดู บ่มีแนวอยู่แนวกินก็ได้ซุปบักแปบนี่ล่ะพี่น้องซุปบางเทื่อก็ซุปใส่ปลาบางเทื่อก็ซุปใส่แต่บักแปบบ่บ่มีอันปลาใส่นะจ๊ะ กินง่ายๆเนาะพี่น้อง ซุปบักแปบก็เฮ็ดบ่ยากพี่น้องเฮ็ดคือจั่งอันเฮาเฮ็ดซุปบักเขือล่ะจ้ะคันผู้ใดเฮ็ดซุปบักเขือเป็นก็เฮ็ดซุปบักแปบเป็น นี่ลอกออกดีๆแล้วเฮาก็ไปต้มต้มแล้วก็ต้มให้มันเปื่อยๆพุ่นล่ะจ้ะ แล้วเฮาก็ค่อยเอามาซุปใส่กันกับอัน บักพริกใส่อันบักพริกกี้หรือว่าบักพริกเฮาอาจสิต้มใส่กันกับบักแปบเลยก็ได้จ้ะซุปคือเฮาซุปบักเขือนั่นล่ะ มื้อนี้ยายเอ๋บ่ได้ซุปใส่ปลาจ้ะเพราะยายเอ๋บ่บ่มีปลายายเอ๋ซุปใส่กุ้ง ยายเอ๋อั่นเอากุ้งออกมาจากช่องฟรีซยายเอ๋แช่ไว้ ยายเอ๋แช่น้ำไว้ ยายเอ๋ ต้มใส่ประมาณเจ็ดแปดตัวนี่ล่ะจ้ะพอให้มันแบบว่า บ่ให้มันมีอันต้านบักถั่วแปบโพดนะพี่น้องให้มันมีสารอาหารอย่างอื่นนำแหน่จั่งซี้นะ ยายเอ๋ลอก เบิ่งบักแปบจ้ะพี่น้องเบิ่ง เก็บสองเทื่อเด้นี่ เก็บวางมื้อใดวางสามสี่มื้อก่อนนั่น มื้อนี้ก็ว่าสิเก็บอีกอยู่จ้ะ มื้อนี้ว่าสิเก็บอีกแต่ว่าอั่น ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกบัดนี้อั่น ใบมันยังเปียกอยู่ยายเอ๋ก็บ่อยากอันไปเก็บยามต้นมันเปียกใบมันเปียกหั้นนะพี่น้อง เวลาอั่นเฮาไปเก็บแล้วบัดนี้น้ำมันตกใส่เฮามันก็จื้นก็หยังไปจั่งซั้นนะยายเอ๋ก็เลยบ่ค่อยมัก อย่าว่าสิให้แดดมันออกจักหน่อยก่อน ให้ใบมันแห้งก่อนยายเอ๋จั่งสิออกไปเก็บ แต่ว่าสิเป็นตะคือบ่ดอกพี่น้องอันฟ้ามืดมา คือยังมันสิตกเบิดมื้อละจ้ะมื้อนี้ ซุปบักแปบซุปเทื่อนึงก็เอาไว้ให้มันได้กินหลายๆคาบจ้ะพี่น้องส่วนมากของยายเอ๋เฮ็ดเฮ็ดกับข้าวก็สิ เฮ็ดไว้ให้มันได้กินจัก สามสี่ คาบไปจั่งซั้น ช่วงนี้บักแปบออกหลายหลายจ้ะพี่น้องกินตั้งแต่บักแปบกับอันบักฟักอยู่พอปานนี้ล่ะ มื้อนี้ก็ว่าสิซุปบักแปบอีกละ แต่ว่าพ่อใหญ่เลาก็มักเด้พี่น้องเลาก็กินได้นำยายเอ๋เด้มื้อนี้ยายเอ๋ก็บอกเลาว่าสิซุปบักแปบตอนเที่ยง <laughs> เลาก็เออเออดีดีดีแซ่บแซ่บเพิ่นว่าข้อยมักอยู่เพิ่นว่า ยายเอ๋ก็ถ้ามื้อนี้ยายเอ๋มีเวลายายเอ๋ก็สิคั่วเอาจ้ะบักพริก บักพริกก็สิคั่วเอากับอันกระเทียมหอมไปจั่งซั้นน่ะจ้ะสิคั่วใส่เอามันจั่งหอม ถ้าผู้บ่มีเวลาเพิ่นก็สิต้มใส่กันกับบักแปบเลยจ้ะ จักสิเฮ็ดอิหยังกินดอกพี่น้องบักแปบก็ได้หลายหลายอันแจกเขาเจ้าไปนำก็มีจ้ะ แจกเขาเจ้าไปนำก็มีคือกันแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ว่ามาเอาอันหลายคนหั้นนะพี่น้อง มาเอาสองสามคน บัดนี้บักแปบมันก็ออกสองสามมื้อมันก็ออกอีกจั่งซี้แหม จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินทันซั้นเดะ มื้อนั้นยายเอ๋ลาบบักแปบพี่น้องแซ่บแซ่บ <laughs> ยายเอ๋สรรหาแนวเฮ็ดไปหั้นนะอัน ว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้บักแปบมันนั่น กินให้มันเบิดจั่งซี้นะพี่น้องเฮ็ดแต่ซุปหลายยายเอ๋ก็เบื่อยายเอ๋ก็เลยหาเฮ็ดแนวอื่นไปยายเอ๋ก็เลยได้เฮ็ดลาบบักแปบพี่น้องอันลาบบักแปบก็คือจั่งเฮาลาบงัวนั่นล่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมกันใส่อัน บักพริกป่นไปจั่งซั้นนะจ้ะนั่นน่ะแซ่บแซ่บพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อผู้ใดมีบักแปบ ลองเฮ็ดต้มต้มซะก่อน ต้มคือเฮาสิซุปนี่ล่ะ ต้มเสร็จแล้วเฮาก็อัน จั่งค่อยเอามาลาบ ลาบนี่ยายเอ๋อัน แนวมันเปื่อยแล้วเนาะยายเอ๋เอามือขยำขยำเลยเด้พี่น้องนั่นล่ะ เขาน้ำเขาเนื้อดีตัวแซ่บคือกันจ้ะ คือจั่งเฮาลาบบักอันลิ้นฟ้าแหมพี่น้องคือจั่งเฮาลาบบักลิ้นไหม้นั่นล่ะ รสชาติแบบนั้นเลย พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บแซ่บ <coughs> เบิ่งทรงสิบ่เป็นตาพอหรอกติพี่น้องได้หลายหรอก ได้หลายแล้วจ้ะเดี๋ยวยายเอ๋สิเอาไปล้างทำความสะอาดดีๆแล้วก็ ยายเอ๋ก็สิเอาไปอั่นหั่นให้มันเป็นแบบหั่นเคิงไหมพี่น้องให้มันเป็นสองท่อนสองสองชิ้นมันยังเหมือนซุปง่ายมันยังเหมือนตำแหลกเร็วจ้ะ บัดนี้ยายเอ๋ก็สิเอาไปล้างแล้วก็สิเอาไปต้มจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าแต่ยายเอ๋ขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเตรียมไว้ถ้าเฮ็ดข้าวเที่ยงจ้ะ จ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า